สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้ากับน้องเคทแต่งตัวอะไรบ้างอีกแล้วจ้ามื้อนี้เทิงอาอูเทิงไอ้ตุ้ยจ้ามื้อนี้จะเป็นมื้อที่ไปอ่าไปเบิ่งรถจ้าไปเบิ่งรถเพราะว่าอ่าตอนนี้มันฮอดแบบว่าฮอดยามจำเป็นที่จะต้องออกแล้ว เพราะว่ามันต้องเราต้องใช้ไปงาน มันก็เลยแบบว่ามีความจำเป็นมีความจำเป็นที่จะต้องออกก็เลยอ่าแม่ยายก็เลยเว้าขึ้นนะจ้ามื้อนั้นเพราะว่าหลังจากมื้องานอ่ารอบก่อน อี พี สองกลับมาปึ๊บรถพ่อตายนะจ้าซ่อมหมดเป็นหมื่นบัดทีนี้แม่ยายก็เลยว่าอ่ะหนูเคมันสมควรออกใหม่แล้วเดะอิโตนรถพ่อว่าซั้นบัดทีนี้ก็เลยอั่นสิได้ออกนะจ้าก็เลยคุยกับป้ากับอ่ากับย่าแล้วก็เลยว่าสิได้ออกเพราะว่าลิโตนรถพ่อนะจ้ะเพราะว่ารถพ่อนี่ก็เก่าแล้วก็เลยสิได้ออกไอ้ตุ้ยก็สิไปนำจ้าเพิ่นก็สิไปเบิ่งนำกันแล้วก็สิเลยกลับบ้านเลยหนูก็สิจั่งสิกลับมาบ้านจั่งซี้นะจ้าเอารถไปมีรถไอ้ตุ้ยแล้วก็รถอาอุจ้าไปสองคันไปเบิ่งอยู่อ่ายโสเพราะว่าอยู่ในเริงบ่มีจ้าสิได้ไปเบิ่งอยู่ยโสตอนแรกหนูเปิดคลิปไว้แล้วเดะจ้าตั้งแต่ตาแต่ประมาณสามมื้อสี่มื้อก่อนแต่ว่าบ่ได้ไปนะจ้าเพราะว่าไอ้โชว์รูมเขาเจ้าปิดมันเป็นมื้ออ่าเป็นมื้อสงกรานต์มื้อนั้นน่ะบัดทีนี้ก็เลยเขาเจ้าปิดนะจ้ะก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งมื้อนี้ก็เลยสิไปคุยกับเพิ่นแล้วเพิ่นไอ้ทางอ่าเซลส์เพิ่นเพิ่นบอกว่าให้ไปอ่ายโสนะจ้ะเพราะว่ารถอยู่ยโสอยู่ในเริงบ่มีก็เลยสิได้ไปจ้ะไอ้ตุ้ยก็สิไปนำกันแล้วก็สิเลยเมือตอนนี้เพิ่นไปเอาอั่นบักมี่อยู่จ้ะย่าย้านบ่เอาบักมี่เที่ยวแต่ว่าอั่น <laughs> อย่าลืมบักมี่เด้ออย่าลืมบักมี่เด้อย่าได้บักมี่ให้จ้าบักบักมี่ม่วงแล้วก็บักม่วงแล้วก็กล้วยได้แต่บักไม้กลับเมือจ้ะสรุปแล้วอันนี้เราจะไปดูรถกันนะคะไปไปเบิ่งรถแล้วก็ไปอ่ะคุยเรื่องราคาอิหยังเบิ่งว่าอ่ารุ่นใดที่โอเคแบบใดที่เหมาะกับการใช้งานของเราจั่งซี้นะจ้ะก็สิไปเบิ่งก็สิมีอาอุกับป้ารุณไปนำจ้ะมื้อนี้ต้องไปเบิ่งว่าอ่ารุ่นใดที่เหมาะสมกับการใช้งานรุ่นใดที่อ่าราคามันเหมาะสมบ่แพงโพดอิหยังจั่งซี้นะจ้ะเพราะว่าต้องเอาตามที่เราที่เราอ่าไหวก็สิไปเบิ่งจ้ามื้อนี้ก็สิไปเปรียบเทียบว่าอ่ารุ่นไหนโอเครุ่นใดบ่โอเคจั่งซี้นะจ้ะก็สิไปเบิ่งคือกันไอ้ตุ้ยก็สิไปเบิ่งคือกันจ้าเป็นรุ่นอยากได้รถรุ่นเดียวกันเลยก็เลยสิได้ไปนำกันนะจ้ะก็สิไปเบิ่งนำกันเดี๋ยวถ้าไอ้ตุ้ยไปเอาบักมี่จ้ะก็สิออกเดินทางไปเลยไปยโสตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบเที่ยงแล้วจ้ะก็สิไปก็ไปฮอดพู้นก็สิประมาณบ่ายโมงเดี๋ยวรอติดตามจ้าว่าจะแบบว่าเราสิมีแบบว่าสนใจรถรุ่นใดเป็นพิเศษแหน่เดี๋ยวต้องรอติดตามจ้า พอยายเรียบร้อยจ้าผู้หนึ่งขึ้นรถตะกอนเท่าเหรอ เสือก่อนอ่ะ เพิ่นเปิดประตูรถขึ้นรถตะกอนทั้งหมู่ สวยอยู่นะข้างใน รู้สึกว่าวันนี้จะโอเคอยู่ เป็นยังไง
นะ
เป็นยังไง
ยังงามอยู่ งามอยู่งามอยู่รุ่นนี้ อ้าวลักรถกลับบ้าน
สวยอยู่นะ จ้าจะเอาสีเอาสีอื่น เฮ้เขาเปิดข้างหลังได้ปะเนี่ย เปิดได้ปะ
ได้
ยังก็งอมันกว้างปะ อ้าวมันก็กว้างกันล่ะ
อันนี้มันพับได้อยู่
พับได้ สวย รู้สึกว่ารุ่นนี้จะโอเคเพราะว่าข้างหลังตัวนี้มันกว้างกว่ารุ่นอื่น
อันนี้มันเปิดเลยนะ
สวยอยู่ ตัวนี้มันข้างหลังมันกว้างอยู่ เพราะว่าสองวันนี้เราเราบ่ได้ใช้อยู่แล้วเราก็พับใส่ของ
อืม
รู้สึกว่ารุ่นนี้จะเหมาะอยู่ เออเลิศว่ะ
ไม่ยัง
มึงหยัง ต้องมึงหยัง
ย่างอะไร ฮะ
สวย ไปหาลักขึ้นรถเขาเจ้า
ฮะ
ไปหาลักขึ้นรถเขาเจ้า
เอาได้แล้วเด้นี่จองแล้วเนี่ย บ่เล่นเด้อ <laughs> งามครับงาม
แต่ว่าสีเหนือสวยอยู่นะแต่ว่ามันเป็นสียังไงบ่รู้
ภายในมัน ภายในมันสะดวกดีนะครับภายในสะดวก
คือแบบไปหาแบบนี้หลายคนแต่ว่าแต่ว่ารถสองวันนี้บ่ได้ใช้อยู่แล้วเราก็ใช้ขนของ แบบนี้ล่ะ
เอาไปใช้แนวห้อย เอาไป modify modify
คือหยัง
modify ก็ตกแต่งเพิ่มเติมตัวนะ
เอามันมา
ฮะ
เอามันมา
เออจกเดี๋ยวจกให้บ่ทันมีเงิน
ให้อีหลีวะ เอ้ย
ทำตาขวางเงินเท่าไหร่เท่าไหร่อีหลี
แต่เดี๋ยวไปเฮ็ดได้ให้มันแขนผาได้ไหม
เนี่ยก็ใช้ทาง
ให้ตัวตัวตัวเอ่อตัวนั้นให้มันแขนผาได้
อืม
ไอ้สิออกบ่ติ
อันไหน
นี่ล่ะ
ของอ้ายอ้ายก็สิออกอยู่
ว่าสิออกนี่บ่ตอนนี้บ่
ทันออก
เอาออกพร้อมกันเลยตัวเนาะ
เอาใจเย็น
เปิดนี่ให้เบิ่งใหม่นะ
เบิ่งนั่น
เอามันคือมีมันคือมีปากแบบนี้
เอามันเป็นรถโชว์ไหม ดีดดีดนิ้วดีดนิ้วซื้อก็ออกเลย เดี๋ยว
ไม่หาตัวได้หน่อย
<laughs>
เอา
เอ้ากูมันจะใส่โอนี่
โอ้ย
นี่
เป็นยังไง
อันนี้มันต้องเอาลงให้
เอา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 ลงบนเลยบ่ลงเลยบ่เออมันหนึ่งนั่นแหละลงไป เอาลง
มันค่าบ่อันนั้นมันต้องเอาบ่อันนั้น
อ๋อ
เดี๋ยวไอ้ไปอยู่ไปอยู่จับให้
โอ้ขวางเลยเหรอ เอาบอลตอนไหนขึ้นนั่ง แล้วเราเอาขาคนขึ้น มันกว้างอยู่ มันฟาดตัวนี้
ฮะ มันงัด
มันฟาดตัวฟังนี่
เอามันงัดมันงัด เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาแล้วครับ เข้ามารถเปิดแล้วเด้
มันข้ามมาตัวนี้ไงมันเหนื่อยเห็นปะ เราเลยลงมาเลย
ไม่มันมันอยู่ทางพุ่นผ่านงานกันแต่ว่ามันกว้างที่เราอันนี้ลง
เออมันกับกวางเยอะ
อันนี้ก็ใส่ของนี่
คือของอีกเยอะไม่เอาตัวนี้ไปเบิ่งไหม เอาเอาเอาลงไหม
ฮะ
เอาไป อ่าเอาของเพิ่น พอดีแต่ว่าอันนี้เราใส่รองเท้าอย่างนี้นะ
ใช่ได้
ถ้าเราใส่รองเท้าไอ้งานพัดไปงาน อันนี้จะใส่สุดไปแล้วพอดี
เฮ็ดคืนให้เพิ่นก่อน
แล้วว่าโอเคอยู่ เรื่องนี้รู้สึกว่าจะโอเคอยู่นะคะเหมาะกับการใช้งาน มันเหมาะกับการใช้งาน อิหยัง
หึ
อิหยังคือสองขาสองเนี่ยแท้
เฮ็ดคืนให้
อย่าขึ้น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 อ่ะถือกล่อง อย่าขึ้น
ไปไปขึ้นเบิ่งดูคือบ่
เหยียบทีนี้คือรถเพิ่น
ดูข้างในนะครับ
เอามากเลย ยันยันไปเลย
ผู้โดยสารพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้วไปเลย
กะจิว่าเบิ่งเบิ่งออกนะ ก็สวยอยู่
ภายในจั่งซี้ล่ะสะดวกดี
อันนี้
มีหม้องวางแก้ว มีจอ มีหยังเบิ่ง
ชอบอยู่นะ เป็นว่ารักแบบรู้สึกว่าเนาะ
อันนี้ก็หม้องวางแก้วอีกนี่
อืมมันมีหลายอย่างโอเคอยู่มาหมองมันมีปลั๊กอยู่นะ นี่มันมีหมองให้ชาร์จแบตหลายหม้องอันนี้คือหยังอะ
เผื่อเราออกงานกองถ่ายนี่เราก็เสียบปลั๊กในรถเลย แต่ว่าไฟมันสิพอบ่
เออ มันว่าหมองนี่แหละหมองมันมีปลั๊กนี่ ตัวนี้กว้างนะ อืม ตัวนี้เปิดได้ปะเนี่ย อันนี้ว่ามันบ่มี
หือ
ตัวนี้มันมีบ่นี่
เปิดเบิ่ง
ให้ไหนอ่ะ
แม่น ปล่อยเลยอืม ซีดี
อืม อันนี้ล่ะ
กดดึง
ไปไหน อ๋อ เออรู้สึกว่าโอเคอยู่
เห็นนางได้ไหมเด้อ
เออก็ดีขึ้นก่อนหมู่พู้นเนาะ
เออเห็นนางได้ไหมเด้อ แย่งอันนี้ไปทางแย่งเบิ่งขีตาว่ามีขีตาบ่ก่อนเข้าพุท
เออรู้สึกว่าโอเคอยู่
อันนี้น่าจะ ดูข้างหลังได้ด้วยเวลา กล่องอะ
เครียดบ่ค่อยแนมดอกกระจกอันนี้เครียดวิ่ง
มันบ่วิ่ง
อีหลีเด้อเครียดยามเคขับรถเครียดแนมกระจกอันนี้เครียดวิ่ง
ไปเบิ่งข้างนั้นบ่เรา V-Cross สีทองนะ ไปเบิ่งบ่
มันสิอยากได้เซาเซา
ย่างไปเบิ่ง บ่ย่างอ้ายบ่อ้ายสิไปเบิ่งพาปะพาย่างไปเบิ่งแหน่อ๋อ
ไปซั้นนะ สิ
ส่วนตัวผมแล้วผมน่าจะออกกระบะนะครับเพราะว่าที่บ้านไม่มีรถกระบะ
เอากลับมาแล้วไปขนของ คือจั่งเออบัดห่าไปอันนั้นอันนี้ขนของก็บ่ได้ใช้ หลังจากได้กระบะแล้วแล้วก็จั่งเอาคันใหม่ต่อ อยากได้รถเก๋งก็เอา ได้กระบะแล้วจะเอารถเก๋งก็เอาจะเอารถตู้ก็เอา
ว้ายเอารถตู้พู้นแหล้ว
เอาเห็นว่าอยากได้รถเก๋งเนาะ เขาเอาบ่ล็อกไว้บ่
ไม่เราต้องนึกถึงความเป็นจริง ในใจมันอยากได้รถเก๋งรถซีวีกันผมอยากได้พี่น้องแต่ว่า นึกถึงความเป็นจริงนะครับนึกถึงความเป็นจริงมันก็ต้องนี่แหละ
เออไม่คือเรามีรถกระบะแล้ว
เนี่ย
เรามีรถกระบะแล้วเออเราอยากได้ เราแบบว่าเรามีรถมันเปิดได้บ่นี่บ่ได้เขาเจ้าล็อกไว้ คือจั่งแบบว่า เรามีรถกระบะแล้วไงสำหรับขนของสำหรับใช้ในเรือนเออ พอได้แล้วปึ๊บเราอยากได้รถอิหยังเราก็จั่งเอา
แค่นี้ล้านเอ็ดหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
ส่ำแค่อยากได้นั่นล่ะตอนแรกแค่อยากได้กระบะเดะ แต่ว่ามันก็ต้องเบิ่งความจำเป็นคือเพก็เลยได้คันนั้น
สู้ๆพี่น้องคอยเก็บคอยหานะครับผม มันซื้อทีเดียวมื้อนี้บ่ได้ดอกมันต้องคอยเก็บคอยหาไปเราได้มาเราก็ถือว่าเป็น ตีนเป็นมือในการหารายได้ต่อไปนะครับผมอาจแก่ของไปขายนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับแล้วแต่สิเฮ็ดเอา ว่าแต่บ่ขี้คร้านนะครับผม แต่ว่าก็บ่ขี้คร้านดอก เป็นบ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่อยู่ซื่อเที่ย ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจบ่ที่ได้รถ
ดีใจที่จะได้เป็นหนี้
อ๋อมันเป็นเรื่องปกติล่ะ
แต่ว่านี่สวยดี แค่มักอันนี้ไหมใครเอามาติ
สามพันซีซี ร้อยเก้าสิบเลย
สวย แค่มักรถสีนี้ล่ะแต่ว่าสีขาวก็สวย
สีขาวเพิ่มเจ็ดพัน
ถ้าเราจะสีใด
ฮะ
แต่อะไรสีใด
เออ ถ้าเราเบิ่งสีนี่สี
คือเราไม่มีรถสีขาวก็สวยแบบ ฟังสีนี้เหรอ แต่ว่าคันคือรุ่นนี้นี่คือมันเป็นแบบนี้มาเลยแม่นบ่
แม่นได้แบบนี้เลย
แบบนี้เลย
แม่น
ถ้าแบบเอาสีขาว เคยมากอันนี้ เอาอันนี้ นั่นล่ะ ถ้ามันเป็นแบบนี้เลยก็เอาสีขาวจะงาม สีขาวอะสวยดี สรุปแล้วมื้อนี้มาหยัง
วันนี้มาดูรถ
ว่าแม่นมากินขนมบ่เหรอ
ฮะ
ว่าแม่นมากินขนม
อ๋อ
อุ๊ย
เปิดเบิด
วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะกลับบ้านไอ้ตุ้ยก็จะกลับบ้าน หนูก็จะกลับแต่ว่าอาจจะไปแวะกินข้าวซะก่อน
เบรกบ่ดี รถเบรกบ่ดีขี่ต่อต่อเรา
นั่นนะพ่อบอกแล้วว่าให้เอารถไปเฮ็ด
มื้อนี้อาจจะไปเบิ่งมื้อนี้เพิ่นเปิดร้านแล้ว
ก็ไปแล้วไม่เฮ็ดติล่ะ ก็พ่อบอกแล้วว่ามันสิเป็นแนวนั้นไง
เบรกมันเบรกมันสิเริ่มอยู่เลิก มันต้องเหยียบลงลึกๆมันเลยขี่แรงบ่ได้เพราะว่าถ้าขี่แรงถ้าถ้าเหยียบแรงปึ๊บนี่เวลาเหยียบเบรกมันสิได้เหยียบลงบักเลิกเลย ย้านมันเบรกบ่อยู่
ก็รถพ่อก็เป็นแนวนั้นล่ะจั่งว่าพ่อว่ารถอ้ายสิเป็นแนวนั้นเด้อให้ฟ้าวไปเฮ็ดพ่อก็เลยว่า
ฮะ
เรียบร้อยจ้ามื้อนี้
กินไส
เรียบร้อยจ้ามื้อนี้กลับบ้านแล้ว <laughs> เอออืม มากับป้ารุ่นกับอาอุแล้วก็ไอ้ตุ้ยแล้วก็ตอมจ้า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสิไปหากินข้าวต่อจ้ากินข้าวแล้วปึ๊บไอ้ตุ้ยก็จั่งได้กลับบ้าน ไปกินข้าวนะเพราะว่าบ่ทันได้กินข้าวตอนเที่ยง พากันกินแค่ตอนเช้าหิวข้าวไป
หิวแล้ว
อันตอนมาคือเห็นหลับอะ
รับแล้วอยากนอน
โอเคจ้ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe นำด้วยจ้าเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ